แรง
เอาเลยครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับเกม Garena ROV กันอีกนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นนะครับผมไอเทมของ Q Ghost นะครับผมหรือว่า Q Ghost กันนั่นเองนะครับก็ ตัวนี้นะผมจะใช้เป็นไอเทมของอันนี้จะเป็นไอเทมฟาร์มนะครับผมซึ่งไอเทมธรรมดา offlane ที่ผมใช้นะฮะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับผมก็ นี่นะฮะ ก็จะมีรองเท้าเลยครับ Sonic Boot นะครับแล้วก็ อาจจะเร็วไปก็ต้องขออภัยนะครับผมอันนี้จะเป็นลดพลังโจมตีปกตินะครับผมก็ มีความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ลดพลังโจมตีที่ได้รับลดความเสียหายจากพลังโจมตีนะครับผม นะฮะ 15% นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผม นะฮะทารอนนะครับผมก็ทารอนเนี่ยก็จะเป็น บวก พลังโจมตีความเร็วนะครับผมดูดเลือดนะครับผมแล้วก็การโจมตีสร้างความเสียหายกายภาพ8%นะครับผมแล้วก็ CD 3 วินะครับ 0.3 นะครับ แล้วก็อันนี้ที่เรารู้กันเลยนะครับผมก็คือเคเวส ซันตินะครับผมหรือว่าดาบครินั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับก็เอาเป็นชิ้นต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ไฮโอกาเอนะครับ อันนี้จะเป็น skill ติดตัวนะครับอันนี้จะลดความเร็ว 25% กับเพิ่มให้ตัวเอง 10% เป็นเวลา 2 วิ เป็น skill ติดตัวบวกเกราะบวกต้านทานเวทบวกพลังชีวิตนะครับอันนี้อีกอันหนึ่งเป็น Broken Spear นะครับผมก็บวกเป็น 110 พลังโจมตีนะครับผม ก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่นะครับผมเพิ่มนะครับเพิ่มขึ้น 10% เมื่อไม่ได้ทำการต่อสู้นะครับผม skill ติดตัวนะครับเจาะเกราะไป 10% นะครับผมเมื่ออัพ8เลเวล8นะครับอันนี้ครับผม Blade of Eternity นะครับผม ก็บวก110เกราะนะครับ skill ติดตัวก็อย่างที่รู้กันนะคืนชีพ2ครั้งนะครับผมก็ นะฮะ เอาละครับผมก็มาดูในส่วนพลังแฝงนะครับผมส่วน rune เนี่ยก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมใช้อยู่นะก็ได้นะฮะ อันนี้จะเป็นคิวกรอบผมจะใช้เป็นอันนี้เลยนะครับผม ล็อกเฮอิมนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับ เดเวอร์นะครับแล้วก็ เดลี่คลอนะครับ แล้วก็เดวิลอเวคนิ่ง นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมเวด้าแล้วก็ผมจะใช้เป็น Age of Sanctify แล้วก็เวด้าอีกนะครับผมแล้วผมจะใช้เป็น Holy Vedit นะครับ นะฮะก็ Kil ' Groth เนี่ย ผมส่วนมากผมจะใช้เป็น offlane นะครับเมื่อลง rank ลงอะไรเนี่ย ลง 5v5 พวกนี้ครับผมจะเล่น offlane นะครับ ส่วน rune เนี่ยก็แล้วแต่นะครับใครจะใส่เป็นแบบดูดเลือดใครจะใส่เป็นเจาะเกราะใครจะใส่เป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมจะใส่ อันนี้ครับผมจะใส่ตามนี้เลยครับมันเพิ่มเป็นพลังชีวิตนะครับกับความเร็วแล้วก็ความเร็วโจมตีแล้วก็เกราะกับพลังโจมตีนะครับผมอันนี้ผมจะใช้ตามของที่เขาแนะนำมาเลยนะครับก็เข้ากันมาในเกมแล้วนะครับผมจะเลือกเป็น Kil ' Groth นะครับอย่างที่บอกไปเนาะ โอเคนะฮะผมนะ โอเคนะครับผมนะ
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
โอเคครับผมนะก็มาเจอในเกมนะครับผมก็ อันนี้จะเป็น Kil ' Groth นะครับผมก็เป็น ผมมาเล่นในตำแหน่ง offlane หรือว่าตำแหน่งของ fighter นั่นเองนะครับผม นะฮะ ก็ผมจะมาคนเดียวเลยคนเดียวโดดๆนะครับก็มาเจอกับไอรินะครับตอนนี้ไอริจะเป็น fighter มาสู้กับเรานะครับ ก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะสู้ไอริได้หรือเปล่าแต่ว่า น่าจะสู้ได้อยู่นะ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยไอริมันจะเลือดน้อยกว่าไหม ผมเล่นมารู้สึกว่า จะสามารถสู้ได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ เนี่ย ถ้าเรากดดันได้เรากดดันเลยนะเรากดดันเลยเรากดดันดันเลนไปเลยนะ อันนี้ผมจะเป็นฝ่ายกดดันเขานะเพราะว่าเขายังเวลต่ำกว่าผม1เวลนะ ดูเหมือนจะโดน first blood ไปแล้ว1ครั้งนะครับทีมผมนะ ต้องไปช่วยนะครับ เดี๋ยวก่อนช่วยนะครับขอ wave creep เลนกลางหน่อย <laughs> เลนกลางบอกว่าเฮ้ยสัตว์กูจนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะ wave อะไรมาเนี่ย โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาสู้กับทอนหน่อยนะ มาดูทอนหน่อยดูทอนหน่อย มาดูทอนกันหน่อยครับ โอเคไม่เป็นไรครับให้มันให้ไปก่อนนะให้ไปก่อนให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเอามอนป่าที่อยู่ตรงทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ได้สักเวล4นะเราค่อยไปนะโอเค โอเคครับผม โอเคก็จากกันมาไกลแล้วนะ เดี๋ยวขอกลับนิดนึงนะครับ เดี๋ยว รอเรียนต้องไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปประจำเลนตัวเองแล้ว ช่วยได้ก็ช่วยนะครับ เลนเมื่อเพื่อนเราบวกเนี่ย ถ้าช่วยไม่ได้ก็ปล่อยเลยนะครับ เราก็มาตีป้อมเคลียร์เวฟดีกว่านะ หรือไม่ก็ถอยไปเลยนะครับผม ถ้าไปเนี่ย จะไปให้คิวของฝ่ายตรงข้ามเปล่าๆนะ ผมก็เลยไม่ค่อยจะแบบ สกิลก็อดเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่า ไม่จำเป็นต้องไปแบบสุงสิงกับใครมากนะครับ ก็แค่แบบว่าตัวเองเนี่ยอยู่แบบว่า ตรงเนี้ยอยู่เยอะก่อน นะฮะ อยู่เลนตัวเองให้เยอะเนี่ย อยู่ก๊อตเนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้องไปช่วยก็ได้ นะครับ FPS เนี่ยโคตรร่วงเลยนะ ปกติมันจะไม่ร่วงแบบนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดกราฟิกกับอัดคลิปไปด้วยนะครับ สังเกตว่ามันร่วงเยอะมากตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องไปช่วยเพื่อนนั่นแหละนะครับนะ จำเป็นต้องช่วยนะครับนะ ช่วยได้เนี่ยช่วยนะครับ แต่ตอนนี้เลนเราก็ไม่ว่างอยู่นะ เราก็ช่วยไม่ได้อะตอนนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาพาปิดทุกครั้งเลยผมสังเกตแล้วนะ โอเค เราไม่ต้องเข้าไปถึงป้อมหรอกนะครับ เราไปช่วยเลนล่างหน่อย นะครับผม ก่อนคลิปจะมานะ เราขอหน่อยเลนกลางเพื่อน เราขอเลนกลางหน่อยเพื่อน โอเค เพื่อนคงจะไม่ว่าอะไรนะ มาเคลียร์คลิปเลนกลางของเพื่อน โอเค จังหวะมอจอครับ เดี๋ยวผมขอ นี่ นึกว่ามันจะมี โอเคเพื่อนสวย โอเคเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน ต้องถอยนะครับ ถ้าเข้ามาได้แบบนี้นะ เข้ามาลึกแล้วไม่มีใคร support เนี่ยเราต้องถอยแล้วนะ อันนี้ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันเป็นตัวแบบว่าไม่ค่อยยึดติดกับใคร ไม่ค่อยสุงสิงกับใครอ่ะบอกง่ายๆเลยตอนนี้ ต้องช่วยแล้วแหละแบบนี้ต้องช่วยแล้วแหละ ต้องช่วยแล้วใช่ไหมฮะ โอเคครับ โอเคครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ ให้เพื่อนไปต่อเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์คลิปเลนกลางนิดสักหน่อยนะ เดี๋ยวดูเลือดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยเพื่อน โอเคเราก็จัดการคลิปเลนกลางไปเลยนะ พลาดนะครับผมไม่เป็นไรเนาะ พลาดก็เริ่มใหม่นะครับ เราเรียกเราบู 3-1 ช่วยไม่ได้แหละ น่าจะไม่ช่วยไม่ได้ ไม่ช่วยไม่ได้นะครับ ต้องช่วยนะครับถ้าเพื่อนอยู่แบบนั้นนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นตัว แบบว่าเป็น อะไรอ่ะเป็นตัว ต้นคล้ายๆว่าต้นเกม late game มันก็เก่งหมดนะครับตัวนี้ แต่ว่า late game เนี่ยให้ดีซื้อมูรามาสะพวกที่เจาะเกราะก็ดีนะถ้ามีแท้งอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าส่วนมากมันจะเจาะไม่ค่อยเข้านะ <laughs> เมื่อ late game เนี่ย ตอนแรกมันจะเทพอย่างเงี้ยมันจะแบบเจาะเข้าปัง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 แต่ว่าตอนแรกมันไม่เข้า มันไม่เข้านะทีหลังมันจะไม่ค่อยเข้า ผมก็เคยเป็นแบบนั้นตลอดแหละ มันจะไม่ค่อยเข้าอ่ะทีหลัง เนี่ย เห็นไหมมันเข้าตลอดอันนี้ มันเข้าตลอดอันนี้ แต่บางทีมันไม่ค่อยเข้า ครับ triple kill ครับ ผมขอจบเลยก็แล้วกัน ผมกลัวมันเก่ง late game ไหมพวกทอนพวกเนี้ย พวกนี้มันเก่งในเกมครับ ตอบหน่อยน้องทอน น้องทอนทำอะไรครับ ขอพี่สัมภาษณ์หน่อยครับน้องทอน อุ้ยอุ้ยน้องทอนครับน้องทอนขอตบหน่อยครับขอตบหน่อยขอตบหน่อยขอตบหน่อย ลองเอาก่อเวทไปใช้ดูนะ ลองเอาก่อเวทไปใช้ดู
Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Come and fly away with me. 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 Come and fly away with
โอเคครับขอจบเลยนะ ถ้าปล่อยยื้อเนี่ยมันไม่ได้ มันไปไม่รอดแน่ จบเลยเพื่อน จบเอง